สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเพื่อนครับ อีกิ๊กตามสั่ง นี่ฮะ
แล้วตอนนี้ไปตอนนี้ไปไปทางไหนอ่ะ
นี่
ก็ไปทางที่มากันน่ะแหละขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังไม่ไกล
นี่ครับ อยากกินตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่ง ถ้าทักมาถามว่าขายไหมก็ไม่ตอบ
ทักมาตีหนึ่งครึ่งถามว่าขายไหม
อืมนี่ฮะ นี่ของน้องแพรกับพี่ไม้ของเอาเส้นเล็กเหมือนกัน เอาแต่ผักโรยแต่เอาเส้นนิ่มๆ นี่เอาเส้นแบบว่าเละๆเลยแหละ นี่ครับ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะจะโพสลงกลุ่ม อันนี้คือเลือดนะครับ เลือดใครครับ
เลือดแม่ค้าค่ะ กินแล้วเมาทั้งทั้งซอยค่ะ
เออ อืม น่ากินมากบอกเลยว่าเนื้อตุ๋นสุดยอด ยิ่งกะเพราเนื้อตุ๋นยิ่งสุดยอด นี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ โหน่ากินมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ของตูนมาแล้วครับเอาเส้นนิ่มๆเลยกระเทียมหอมกระเทียมเจียวเยอะๆลวกไปเลยครับ จะบอกว่าเส้นน่ะตูนชอบมากเดี๋ยวไปแอบดูก่อนยี่ห้อไหนวะอ๋อโอเคให้รู้แล้วมันบอกว่าเป็นความลับ นี่ เอานิ่มๆ เวลาตูนไปร้านไหนจะบอกว่าขอนิ่มๆนะว่าเคยเจอร้านแบบแข็งอ่ะ
น้ำไม่ร้อน
เออลวกแป๊บเดียวแบบโอ๊ยเนาะ
ร้านนั้นก็แก่งตูน
ใช่ไหม
ร้านที่ไปกิน
นั่นแหละต้องบอกให้เขา นิ่มๆอ่ะตัวพิเศษอย่างเงี้ยครับใส่ไปเลยครับผม นี่ เนื้อตุ๋นคืออร่อยมาก อ๋อ ใส่เลยครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ชอบกระเทียม เยอะๆโอเค บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างทุกคน อยู่เส้นพิกัดตรงไหนครับเส้นสามสามหนึ่ง
ใช่หน้าสนามกอล์ฟ พัทยา
อ่าเดี๋ยวเส้นสามสามหนึ่งนะทุกคนถือตรงนี้เขาเรียกว่ามาบขาวหวานเหรอ
ใช่
มาบขาวหวานนะทุกคนของไม้แก้วมาบขาวหวานเนี่ย ขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสอง เก้าสามห้าสี่สองหนึ่งเจ็ดจ้า
โทรถามเส้นทางได้ครับแม่ค้าก็จะตายอย่างเงี้ยแหละ เรื่องปกติครับเพราะยังไม่ได้จวด อือหือนี่อันนี้ request มาเลยฮะ บอกว่าให้จีพริกรอ
กินกินกินข้าวยังอ่ะมานั่งกินด้วยกันดิ
อุ้ย กะปิหมดเก๊กเนี่ยนะครับบรรยากาศ เมื่อกี้มีพริกสด เอ้ยพริกไอ้นี่แหละครับ จีแล้วเพราะมันเด็ดจากต้นนี้นี่แหละ แต่ว่าตัวอยากได้แบบ ได้สดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย สดๆจากต้นไปเลย เมื่อกี้เด็ดจากต้นนี้ใช่ไหมกิ๊ก นี่ ต้นพริกสดๆเนี่ยทุกคนดิ อืม ฟิลอยากกินทั้งสดทั้งแบบจีไง
ทุกวันจ้ะ
นี่ อืม อ่ะ หิว
ให้หนูโอนให้พี่กิ๊ก เดี๋ยวให้พี่กิ๊กไปให้ว่าอย่างนี้แหละ ได้สามสิบบาท
เจมากินแล้วเดี๋ยวอืด
หนูไงพี่กะปิ
อือหือ อือหือ
โอ้เดี๋ยวมันไม่อร่อย พี่บอกพี่บอกของพี่กิ๊ก แต่ไม่เป็นไรหรอกรวมกันพวก
อืม
ของของหนูร้อยสามสิบบาทเดี๋ยวหนูโอนให้พี่
พริกพีเลยครับ อันนี้อยากกินแบบจี๊ดจ๊าด
ซื้อนมมาให้
อืม
มาพี่มากินข้าวด้วยกัน
กินเลยหนูพี่กินแล้ว
แล้วพริกจิ้มกะปิ มาครับสวัสดีครับ ก้มแล้วนะก้ม
มันก็กินบุกนะ
โอ้โห เส้นเยอะมากเลยแบบตอนนี้เริ่มอืดแล้วครับ อืมอย่างนี้แหละ ชอบอย่างนี้แหละ อยากกินแต่เมื่อคืนแล้วครับทักหาเพื่อนอ่ะ
เมื่อคืนนะขนาดนั่งกินจนแน่นเลยมา
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่งทักมาขายไหมพี่ตื่นมาตีเท่าไหร่วะตีสามตีสองเข้าห้องน้ำ ขายอะไรวะ
อืม อืม
เลี้ยงเมาเหรอเมื่อคืน
อืม นี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวไง
ก็คงคิดอยู่ในหัว
อืม
ว่าอยากจะมากิน
ไม่อยากกิน
อืม
แล้วก็เลยทักมาขายไหมแค่นั้นเอง
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่าเรางงตื่นมาอะไรอีกวะ
นะ ก็ไม่รู้เออตื่นอะไรขายอะไรวะ
เอาพี่น้ำน้ำส้มนี้ไม่คือรู้อยู่คนเดียวไง
เหมือนกันเหรอคะ อันนั้นน้ำส้มปั่นพริกมันจะหอมกว่า
อือหือ อือหือ อร่อยมาก เอาไหม อืม
กินไปผู้เดียวแซ่บๆผู้เดียว
อืม
ตามสบาย
ดูพริกจีจิพริกจีพริกให้เนี่ยพี่มากินไหม ลองไหม
พี่มา เผ็ด เหมือนก็กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินกะปิอย่างเงี้ยหลายร้านแล้ว
อร่อย อร่อยครับ
อืม น้ำซุปแบบอร่อยปรุงเองก็อร่อยนะ
อืม
ที่เอาสูตรมาจากไหนอ่ะ
มีอะไรที่อยากกิน
นะ
น้าเหรอ
อืม
ดัดแปลงนิดหน่อย
ให้มันเข้มข้นขึ้น ก๋วยเตี๋ยวนี้มันจุกจิกนะพี่
จุกจิกเครื่องปรุงก็เยอะ
เตี๋ยวเนื้อเหรอ
ใช่เครื่องปรุงหม้อหนึ่งอ่ะข้างหนึ่งอ่ะเกือบสองร้อย
อืม
เฉพาะแค่น้ำเครื่องปรุงอะ
อร่อยมาก
เหนือผักเลยนะ ไอ้โหระพาเล็กๆมันจะหอมกว่า
ทานรสอันนี้แล้ว ประมาณแบนกับครึ่งแบน
แล้ว
เห็นไหมล่ะ
กูกินกับใคร
เว้ยนั่งกินของมึงคนเดียวเนี่ย ใจแม่ไง
กินกับแพลวเออกินอยู่
<laughs> อันนี้มันแพรมีไลฟ์สดตอนเย็น
เหรอ ที่ไหนพัทยา
อืม
ลองเริ่มต้นที่ร้านเหรอ แล้วก็ไปจอมเทียน
อืม
ไปเปล่า
ไม่อยากไปไหนเลยตอนนี้ซับจาง
เป็นโรคที่ทุกคนเป็น
อืม
ตอนนี้พวกก็เริ่มเป็นละ
ซับจางโรคซับจาง
นึกว่านึกว่าช้ำใจเป็นเรื่องหวย
อืม อร่อยมาก พริกไม่ค่อย ไอเนี้ยพริกแบบว่าจะกระจีแล้วมันจะเผ็ดน้อยลง อืม ไม่อยากกินอ่ะ
มุส
ไปดูคลิปพี่นู ดูอีสานอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวแบบอืมกินก๋วยเตี๋ยวอีกเลย
ป้าพริกเผ็ดจริงๆพริกอันนะ
พริกขั่วเหรอ
ทำไมไม่ลอง อืมทำไมไม่ลองอ่ะ
พี่ลองแล้ว
อืม ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
โอ๊ย น้ำตาไหล อร่อยอะ
ตัวเองอ่ะเขาถามตัวเองเหรอเพิ่งตื่นเหรอ
อร่อยมาก เดินเดินมาไม่เห็นกระโตะเหรอ
มองอยู่มองเด็กที่ว่านั่งอยู่แต่ไม่คิดว่าเป็นกระโตะ
มีถ้วยไหมพี่
แต่ว่าอยากจะเอาใส่
กะเพราเนื้อตุ๋นอร่อย
กะเพรา ไม่ใส่
ประมาณนั้นไม่ได้เลี้ยงหลาน
หลานไปไหนอ่ะ
โรงงานอยู่กับแม่เขา
มีแมงวันเยอะๆหน่อยทุกคนเพราะต้นสวนมันแต่ไปหลัง
ขี่ไปรับพ่อค้าสุวรรณภูมิ
อร่อย เดี๋ยวของตูน้ำชอบน้ำคุกคิ
เป็นยังไงว่าขี้เหร่มากอ่ะ
อืม
ธรรมดาพิเศษ พิเศษ คนนี้ยังกิน
อืม อันนี้กูก็ต้องก้มกินน้ำลน อร่อย สไปซี่ กินข้าวตลอดครับ อร่อย เนี่ยดูแบบไม่มีอะไรเลยนะทุกคน จะบอกเลยว่าอร่อย อืม
นี่กินอันนี้ใหม่เหรอ
ใช่ทำใหม่
อืม
สีแดง
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าน้ำมันบ้านอย่างนี้แหละอร่อย สวัสดีครับ